สิบเอ็ด ประเทศที่โดนนาซีบุกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรียกได้ว่าบุกยึดประเทศใหญ่ๆจนกลายเป็นมหาอำนาจณช่วงนั้นไปเลยทีเดียว จะมีประเทศไหนกันบ้าง ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง เชโกสโลวาเกีย การบุกรุกรานซูเดแตนลัน ซึ่งเป็นบริเวณที่มีพรมแดนติดกับเชโกสโลวาเกีย ทางทิศเหนือและทิศตะวันตก นับว่าเป็นครั้งแรกของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่แสดงอำนาจทางการทหารของเขา ซึ่งรัฐบาลเช็กก็มอบแผ่นดินให้กับชาวเยอรมนีเพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม สำหรับฮิตเลอร์แล้วการบุกรุกรานในครั้งนั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จสองประการ นั่นก็คือ หนึ่ง เขาทดสอบความสามารถของมหาอำนาจยุโรปอื่นๆ ว่าจะหนุนหลังประเทศนี้ หรือจะช่วยป้องกันประเทศนี้กันแน่ สรุปแล้วมหาอำนาจอื่นๆ ก็ได้แค่หนุนหลัง ไม่ได้เข้ามาช่วยปกป้องแต่อย่างใด สอง เขายังสามารถรวบรวมกลุ่มคนที่พูดภาษาเยอรมันในประเทศนี้ได้ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการรวมชาติของเยอรมนีทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สอง การบุกออสเตรีย เช่นเดียวกันกับเชโกสโลวาเกีย การบุกออสเตรียก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสร้างเยอรมนีที่ยิ่งใหญ่ โดยออสเตรียเป็นส่วนหนึ่งของสมพันธรัฐเยอรมนีจนกระทั่งปรัสเซียผลักออกไปในปี หนึ่งแปดแปดหก ในระหว่างสงครามออสโตรปรัสเซีย และในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เยอรมนีก็พยายามรวมออสเตรียไว้ในแผ่นดินเยอรมนี แต่ก็โดนประเทศอื่นๆกีดกัน สำหรับอดอล์ฟฮิตเลอร์ การบุกออสเตรียในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นเพียงแค่การขยายเยอรมนีเท่านั้น สาม การบุกโปแลนด์ ด้วยการสร้างเยอรมนีที่ยิ่งใหญ่ ฮิตเลอร์ต้องการพื้นที่มากเพิ่มขึ้น เป็นแนวคิดเยอรมนีของเลเบลาซึ่งหมายถึงพื้นที่อยู่อาศัย ประกอบไปด้วยนโยบายและแนวทางปฏิบัติของลัทธิล่าอาณานิคมตั้งถิ่นฐาน ได้แพร่กระจายในเยอรมนีในช่วงปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ภายหลังการขึ้นสู่อำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์ เลเบลาก็ได้กลายมาเป็นอุดมการณ์หลักของนาซี และได้ให้เหตุผลสำหรับการขยายดินแดนของเยอรมนีที่จะต้องไปบุกยุโรปกลางและตะวันออกรวมถึงโปแลนด์ด้วยซึ่งเป็นเป้าหมายอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ยังเชื่อว่าชาวเยอรมนีมีสิทธิ์ที่จะครอบครองแผ่นดินที่ใหญ่กว่าเพื่อสนับสนุนและรับรองการเจริญเติบโตของดินแดนเยอรมนีในอนาคตข้างหน้าโดยอุดมการณ์นี้ทำให้ภูมิภาคอื่นๆที่อ่อนแอกว่าต้องสูญเสียไปเช่นโปแลนด์โดยชาวเยอรมันบุกโปแลนด์เพราะมีที่ทำกินมากกว่าเป็นพื้นที่กว้างขวางและการบุกโปแลนด์ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเยอรมันในตอนนั้น สี่ การบุกเดนมาร์ก ถึงแม้ว่าทางทิศตอนใต้ของเดนมาร์กจะมีกลุ่มผู้คนที่ใช้ภาษาเยอรมันอยู่บ้างแต่การบุกที่ชาวเยอรมันบุกเดนมาร์กในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นั้นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์มากกว่าซึ่งเดนมาร์กเป็นฐานที่ดีสำหรับการโจมตีโดยการลุกรานเดนมาร์กก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับนาซีณยุคนั้น ห้า การบุกนอร์เวย์ การบุกนอร์เวย์ของชาวเยอรมันถือว่าเป็นยุทธศาสตร์มากกว่าเชิงอุดมการณ์ซึ่งนอร์เวย์ถือว่าเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจโดยนอร์เวย์มีท่าเรือที่สามารถเข้าถึงมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและเป็นท่าเรือการค้าย่านสำคัญของยุโรปนอกจากนี้นอร์เวย์ยังมีแร่ธาตุต่างๆมากมายที่จะช่วยให้เยอรมนีสามารถชนะสงครามโลกครั้งที่สองนี้ได้โดยเยอรมนีจะเอาทรัพยากรเหล่านี้เพื่อมาเอาชนะอังกฤษกับฝรั่งเศสในภายภาคหน้านั่นเอง หก การบุกเบลเยียม หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฝรั่งเศสได้สร้างแนวป้องกันที่แข็งแรงติดกับพรมแดนเยอรมนีโดยเส้นนี้เรียกว่ามาจินอตนั่นคือถ้าหากฝ่ายเยอรมันโจมตีแนวรับเหล่านี้จะต้องจ่ายค่าเสียหายอย่างมหาศาล แต่แต่แต่เยอรมนีหัวหมองเนื่องจากว่าฝรั่งเศสไม่ได้ขยายแนวเส้นนี้กับชายแดนเบลเยียมฉะนั้นเยอรมนีก็เลยต้องบุกเบลเยียมเพื่อหลีกเลี่ยงแนวป้องกันของฝรั่งเศสฉะนั้นการที่เยอรมนีจะสามารถบุกฝรั่งเศสได้ก็จะต้องบุกเบลเยียมซะก่อนนั่นเอง เจ็ด การบุกเนเธอร์แลนด์ โดยการบุกเบลเยียมนั้นทำให้ชาวเยอรมนีได้ละเมิดอาณาเขตของเนเธอร์แลนด์ไปด้วย โดยหัวหน้าทัพเหล่าทัพสงครามทางอากาศ กลัวว่าชาวดัชจะตอบโต้ด้วยการยินยอมให้อังกฤษใช้ฐานทัพอากาศเพื่อบุกเยอรมนี และเพื่อเป็นการป้องกันตัว ฉะนั้นเยอรมนีก็ชิงบุกเนเธอร์แลนด์ไปก่อนหน้า แปด การบุกฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของฝ่ายสัมพันธมิตรที่เอาชนะเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยเรียกได้ว่าการบุกฝรั่งเศสในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นก็ไม่ผิด และหนึ่งในแผนการสำคัญของฮิตเลอร์นั่นก็คือการสร้างสงครามกับฝรั่งเศส ฉะนั้นจึงทำให้ฮิตเลอร์ได้บุกพื้นที่บางส่วนของฝรั่งเศสไปได้ในที่สุด เก้า การบุกสหราชอาณาจักรบนพื้นที่เกาะชาแนล สหราชอาณาจักรเป็นอีกหนึ่งพลังของฝ่ายพันธมิตร โดยฮิตเลอร์ต้องการแก้แค้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยสหราชอาณาจักรได้เข้าร่วมกับฝรั่งเศสเพื่อประกาศสงครามกับเยอรมันภายหลังที่เยอรมันลุกลานโปแลนด์ ถึงแม้ว่าแผ่นดินใหญ่บริเตนจะไม่ถูกรุกราน แต่หมู่เกาะแชนแนลซึ่งอยู่ใกล้กับฝรั่งเศสและอยู่ไม่ห่างจากอังกฤษมากก็เป็นเป้าหมายของพรรคนาซีเช่นกัน สิบ การบุกสหภาพโซเวียต ในตอนต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมนีและสหภาพโซเวียตเป็นพันธมิตรกัน แต่อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็พังไม่เป็นท่า เนื่องจากนาซีต้องการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ที่สหภาพโซเวียตยึดมั่น เรียกได้ว่าฮิตเลอร์เขาก็มีอุดมการณ์ของเขา ส่วนสหภาพโซเวียตก็มีอุดมการณ์ของเขาเช่นกัน ฉะนั้นฮิตเลอร์จึงไม่ยอม และฮิตเลอร์ยังเชื่อว่าอุดมการณ์ของเขานั่นแหละที่จะประสบความสำเร็จ สหภาพโซเวียตจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ดังนั้นจึงทำให้ฮิตเลอร์ตัดสินใจบุกสหภาพโซเวียต สิบเอ็ด การบุกอิตาลี ในช่วงเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง อิตาลีเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของเยอรมนี อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ฝ่ายพันธมิตรบุกอิตาลี และในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม มุสโสลินี อดีตนายกรัฐมนตรี และเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้น ถูกขับไล่โดยรัฐบาลอิตาลี เพื่อป้องกันสันติภาพ แต่แต่แต่ฮิตเลอร์ก็ไม่ยอมนะสิ และนาซีก็ได้ช่วยสนับสนุนมุสโสลินี และก็ใช้ผู้นำของอิตาลีนี่แหละเพื่อเป็นหุ่นกระบอก เป็นอีกบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ